โอเค สวัสดีครับผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .2 ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาอังกฤษโดยอาจารย์พิสิทธิ์เจ้าเก่าเนาะ ในคราวที่แล้วเราเรียนบทที่ 2 กันผ่านไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขึ้นบทใหม่มาในบทที่ 3 ในบทที่ 3 นี้นะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บ โอเค ในบทที่ 3 เขาจะเรียกว่าบทชื่อว่า My Classroom พูดตาม My Classroom หรือห้องเรียนของฉัน เพราะฉะนั้นบทในตรงนี้นะครับผมก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียน นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ในตอนป.1 เราเคยเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนใช่ไหม มีอะไรบ้าง สมุด สมุดคืออะไร ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด หนังสือ พวกนี้นะครับผม ให้เวลาคิดนะครับ จำให้ได้ จำให้ได้เนาะ ว่าจะมีคำศัพท์อะไรบ้าง เพราะเราจะเอาคำพวกนั้นมาใช้ต่อในคำนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันดับแรกนะครับผม ในงานที่1 งานที่1 ผู้ปกครองให้น้องๆนะครับผม เอาสมุดขึ้นมา เอาสมุดขึ้นมา แล้วทำการ จดนะ จดคำศัพท์ที่ครูตั้งไว้ในกระดานตรงนี้นะครับผม ลงไปในสมุด เห็นไหมมันจะมีเว้นไว้ช่องไว้ 1 2 3 4 5 เว้นไว้อยู่ 5 บรรทัดนะครับผม ทำอะไรนะครับผม จะมีในช่องแรกเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหม ช่องที่2คือคำอ่าน มันอ่านว่ายังไง ช่องที่3คำแปล มันแปลว่าอะไร ป.2 จะเริ่มยากขึ้นมากกว่าป.1 เพิ่มนึงละ ช่องคำแปลหายไป ให้นักเรียนเติมลงไปเองนะครับผม นักเรียนต้องเติมลงไปเองในช่องคำแปลเนาะครับ ครูจะ ไม่ต้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันตรงนี้นะครับผม โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ เปิดมาดูหน้าที่ 46 กันก่อน ทุกคนขอให้เปิดมาดูหน้า 46 ในหน้า 46 นักเรียนจะเจอตรงนี้เหมือนกันทุกคนนะครับผม เราจะทำการ ไม่ใช่เราสิ ครูจะทำการเปิดเทปให้นะครับผม นักเรียนฟังว่าแต่ละคำมันอ่านยังไง เอาสมุดของตัวเองนะครับผม ที่จดคำศัพท์ตะกี้ นะที่จดคำศัพท์ตรงเนี้ยขึ้นมาดูข้างๆนะครับผมดูว่าคำศัพท์ตรงเนี้ยมันคืออะไรเนาะ จากนั้นเอามาทำไปพร้อมๆกับหน้าตรงนี้ครูจะเปิดเทปภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนนะครับผมฟังว่ามันพูดว่าอะไร และมัน คืออะไรแปลว่าอะไรดูความหมายจากรูปภาพเนาะนักเรียนรู้ว่ามันความหมายว่าไงนักเรียนก็ เก็บมันจดมันลงไปในสมุดนะครับโอเคอันดับแรกหยิบสมุดขึ้นมาพร้อมกับตรงนี้เนาะ พร้อมนะครับผมมาเรามาฟังเทปกันไป
Unit 3 Colors.
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของป .4 ป .2
Unit 3 My Classroom. Track 10 First try.
Number 1. Listen and say.
เริ่มแล้วนะครับ
Classroom, door, window, blackboard, computer, table, chair, desk, school bag, book, pen, pencil, ruler, notebook, eraser, pencil case.
เอาใหม่นะครับผมเอาใหม่ โอเคใครไม่ทัน ฟังใหม่เพราะครูก็ไม่ทันเหมือนกันตะกี้มีคนเข้ามา
Unit 3 My Classroom. Track 10 First try.
Number 1. Listen and say.
Classroom, door, window, blackboard, computer, table, chair, desk, school bag, book, pen, pencil, ruler, notebook, eraser, pencil case.
ทันไหมอีกรอบหนึ่ง
Unit 3 My Classroom. Track 10 First try.
Number 1. Listen and say.
Classroom, door, window, blackboard, computer, table, chair, desk, school bag, book, pen, pencil, ruler, notebook, eraser, pencil case.
มีทั้งหมด 16 คำนะครับผมตามนี้เนาะก็จะมีตรงรูปลายมือครูอาจจะอ่านยากนิดหน่อยนะครับผมช่วยกันอ่านหน่อยนะครับมีตั้งแต่คำที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 นักเรียนลองดูตัวนี้เอามาดูเทียบกับสมุดของนักเรียนเนาะว่ามันคือคำไหนนะครับผมแปลว่าอะไรอ่านว่ายังไงใส่คำแปลเข้าไปเช่น คำที่1เนี่ย classroom ใช่ไหม classroom มันคือตรงไหนนักเรียนก็มาดูในรูป1 classroom classroom ตรงนี้มันคืออะไร ในที่นี้ครูอธิบายให้เลย classroom คือห้องเรียน นักเรียนก็เขียนคำแปลในสมุดของนักเรียนไปเป็น ห้องเรียน พอมาดูคำที่2 blackboard blackboard คืออะไร นักเรียนก็มาดูตรงนี้นะครับผมคำว่า blackboard blackboard คือตรงไหนอยู่ตรงนี้ blackboard คืออะไร มันคือกระดานดำนักเรียนก็เขียนไปข้างบนเป็น กระดาน ดำใช่ไหมครับผมนักเรียนก็เขียนไป เขียนจนครบทุกคำ มันจะมีคำที่เหลืออยู่1 2 3 4 5 5คำที่เหลือมีคำไหนบ้างที่ไม่ได้เขียนไว้อยู่ มีคำไหนบ้างในรูปเนี่ยที่ไม่ได้เขียนไว้ในช่องในตาราง ให้นักเรียนนะครับผมเอาคำที่มันไม่ได้เขียนนั้นใส่ลงไปในตาราง และบอกครูมาว่าคำพวกนั้นคืออะไรนะครับผมนี่คืองานที่1ต่อมาเรามากลับมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง ขอทบทวนหน่อยนะครับผมในวันนี้เราจะมาฝึกอยู่2ประโยคเท่านั้นเอง คือคำว่า what is this หรือ what is that this แปลว่านี่ that แปลว่านั่น เอามารวมกัน what is this นี่คืออะไร แต่ถ้าเราเปลี่ยนจาก this เป็นคำว่า that โดยพูดว่า what is that นั่นก็จะแปลว่า นั่นคืออะไร โอเค มันต่างกันยังไง this กับ that this กับ that ต่างกันตรงไหน this ใช้กับ สิ่งที่มัน this กับ that เราเคยคุยกันแล้ว this ใช้กับของที่มันอยู่ใกล้ๆ เราใช้ว่า this เช่น this is เอานี้ดีกว่า ปากกาใช่ไหมปากกา ปากกาภาษาอังกฤษคือ pen ใช่ไหมมันอยู่ใกล้ๆ this is a pen แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆ เราจะใช้คำว่า that is a pen อย่างนี้ this that this that ใช่ไหมครับ what is this what is that อะไรอยู่ใกล้ๆ what is this อะไรอยู่ใกล้ๆ what is that เวลาคำตอบมีคนถาม what is this หรือ what is that เขาถาม this เราก็ตอบ โอ้ยังไม่ต้องป.2 ยังใช้คำง่ายๆ ตอบคำว่า it is a ก็พอ it is a แปลว่านี่คือ ส่วนข้างๆ ข้างๆเนี่ย is a เนี่ยมีความหมายว่านี่คือเหมือนกัน แต่เป็นคำย่อของคำว่า it is ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีว่าเวลาเขียนยาวๆ อย่างเช่น it Is เนี่ยมันยาวๆ ฝรั่งขี้เกียจเขียน ฝรั่งก็เลยเขียนแค่ว่า it แล้วก็อย่างนี้ โดยตัดตัว i ออก เห็นไหม แล้วก็เติมเครื่องหมายเล็กๆนี้ไป แล้วก็ใส่ตัว s ก็จะใช้คำว่า it's อย่างนี้แทนเพื่อคำง่ายๆนะครับผม เราจะเอาตรงนี้มาทำอะไร เราจะเอามาทำงานนะครับผมในการฝึกพูด เรามาดูในหน้าที่ 47 ก่อน 47 เขาจะอ่านให้เราฟังง่ายๆนะครับผม อึ๊บ มาฟังดูหน้า 47
Track 11.
Number 2. Look, listen, and say.
เริ่มนะครับ
What's this?
It's a book.
What's that?
It's a computer.
ง่ายไหม มันก็เป็นการถามเห็นไหม เมื่อเขาถามว่า what's this นิ้วเขาชี้ไปใกล้ๆใช่ไหม เพราะมันอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ใช้คำว่า this ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า อ๋อ มันคือหนังสือใช่ไหม ก็คือ it's a book ตรงนี้เขาใช้คำสั้นๆนะครับผม แต่ถ้าเรานะครับป.2 เนี่ย แนะนำให้ลองฝึกพูดคำยาวๆก่อนใช้คำว่า it is เนาะ ถ้าใช้จนคล่องแล้วค่อยไปพูดสั้นๆเป็น it's แทน เอาใหม่เนาะ คนที่เขาถาม what's this
Track 11.
Number 2. Look, listen, and say.
เริ่มนะครับ
What's this?
It's a book.
What's that?
It's a computer.
เห็นไหม What's this นี่คืออะไร ชี้อยู่ใกล้ๆ It's a book มันคือหนังสือ แล้วถ้ามันอยู่ไกลๆล่ะ มันอยู่ไกลๆ เขาถาม What's that มันอยู่ไกลๆ ก็ยังตอบเป็น it's a เห็นไหม it is ก็ได้ it's a computer มันคือคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เป็นต้น เราจะทำอะไร เราจะเอาสิ่งที่เราลองฝึกพูดตรงนั้น มาใส่ในหน้าที่ 48 นะครับผม ในหน้า 48 ด้านบน เราไม่สน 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 ตรงนี้ถ้าเราอยู่โรงเรียนเราจะได้ฝึกกัน แต่เมื่อเราเรียนอยู่ที่บ้าน เราจะมาฝึกการอัดคลิปพูดในหน้าที่ 48 นะครับผม ในหน้า 48 ให้นักเรียนจับคู่กับผู้ปกครอง หรือจะถามตัวเองก็ได้ครับ ผู้ปกครองไม่ว่าง อ๋อ ผู้ปกครองสามารถช่วยน้องๆได้นะครับผม โดยการถามคำว่า what's this what is this หรือ what is that what ใช่ไหม what is this นี่คืออะไร ถ้าถามสั้นๆ เขาจะถามแค่ what's this อีกคำหนึ่ง นั่นคืออะไร ถ้ามันอยู่ไกลๆ จะใช้คำว่า what is that หรือถ้าเขียนสั้นๆ พูดสั้นๆ ก็จะถามว่า what's that อย่างนี้ โอเค พร้อมๆกันนะครับทีละขัน What is this พูดเร็วๆ What is this กับคำนี้ What มันจะมี s มีเสียง s หน่อย What's this What's this อีกคำหนึ่งถ้ามันอยู่ไกลๆ What is that What is that หรือถ้าเขียนสั้นๆ What's that What's that มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ผู้ปกครองถ้าว่างช่วยนะครับ ทดสอบลูกท่านถามทีละคำนะครับ อย่างฝั่งนี้มันอยู่ใกล้หรือมันอยู่ไกลจะถามเป็น what is this หรือ what is that กลับขึ้นไปดูนะครับว่ามันใช้ this หรือ that ใช้ไง ถามเช่นwhat's that what is that what is that ถ้ามันถาม that ไม่ใช่เป็นยังขอโทษขอโทษ นักเรียนก็ตอบแค่ว่า it is a อะไร อย่างเช่นนี้คำว่าหนังสือใช่ไหมผู้ปกครองถาม what is that มันคือหนังสือก็ตอบว่า it is a book it is a book เท่านั้นเอง ผู้ปกครองถาม what อะไร นี่มันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับผมตรงนี้นะครับก็ให้ทำการฝึกแล้วก็อัดคลิปส่งมา ผู้ปกครองสามารถช่วยน้องได้โดยการเป็นคู่จับคู่กับน้อง หรือถ้าสมมุติท่านไม่มีเวลา ก็ให้เด็กนะครับผมลองถามเองตอบเอง อันนี้ยิ่งดีเลยนักเรียนจะได้ฝึกถามใช้คำว่า this กับ that ขึ้นมาเนาะในหน้า 48 เราก็จะทำตรงนี้ นี่คืองานที่ 2 งานที่ 3เราจะอัดพูดตรงนี้ขึ้นมา เราจะมาฝึกพูดตรงนี้ต่อนะครับผมในหน้า 49 นะครับผมให้นักเรียนฟังในหน้าที่ 49 แล้วพูดตามเขาอัดคลิปส่งมาเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ฝึกฟังพูดเรามาฟังกันแล้วกันเขาพูดว่าไงหมุนติ้วติ้วรอสักครู่
Track 12. Study more.
Number 1. Listen and say.
เริ่มนะครับ
What's this? I don't know. Is it a pencil? No, it isn't. It's a ruler.
Is this a school bag?
Yes, it is.
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง 1 2 3 นะครับ
Track 12. Study more.
Number 1. Listen and say.
เริ่มตรงนี้นะครับ
What's this? I don't know.
Is it a pencil? No, it isn't. It's a ruler.
Is this a school bag?
Yes, it is.
อ่ะงานในหน้านี้คือเราจะฝึกนะครับผมครูจะไม่อ่านให้ฟังเนาะตรงนี้ให้นักเรียนฟังแล้วฝึกพูดตามในหน้าที่ 49 นี้มา โอเคเนาะนี่คืองานที่ 3 ขออธิบายนิดหน่อยนะครับผมในประโยคที่เขาพูดกันนี้นะครับเราสามารถไปดูได้ในหน้าที่ 51 และก็หน้าที่ 52 ในตรงนี้เขาเห็นไหมอย่างนี้คำว่า what's this ใช่ไหม What's this นี่คืออะไรใช้ถามสิ่งที่อยู่ใกล้หรือ what is this นะครับในหนังสือมันชอบเขียนเป็นประโยคสั้นๆแต่ถ้าเป็นประโยคยาวๆ what's this เนี่ยมีความหมายเท่ากับคำว่า what is this ฮะฝรั่งมันขี้เกียจพูดยาวมันก็เลยตัดตัว i ออกมาใส่ตรงนี้แล้วก็กลายเป็น what's อย่างนี้แทนเพราะฉะนั้นเหมือนกัน what is that what's that ก็คือคำว่า what is that อย่างนี้นะครับผมแล้วทำการตัดตัวนี้ไปมาเพิ่มตัวนี้ใส่เลยกลายเป็นพูดว่า what's that ใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลใช่ไหมเราก็บอกกันแล้วว่า it's a it is a อะไรมันคืออะไรตรงนี้ขึ้นมาเนาะแต่คราวนี้นะครับผมเวลาเราถามว่านั่นคือใช่ไหมเราจะไม่ถามว่า what's this what's that แต่เราจะใส่คำว่า is this a แล้วเติมชื่อสิ่งของเข้าไปมันจะแปลว่านี่หรือว่านี่คือสิ่งของนั้นใช่หรือไม่เช่น is this a pen is this a pen นี่คือปากกาใช่หรือไม่นี่คือปากกาใช่หรือไม่ต่อไปเหมือนกันถ้ามันอยู่ไกลๆเราจะใช้คำว่า that ใช่ไหม that is that a pen ใช้คำว่า pen is that a pen นั่นคือปากกาใช่หรือไม่ใช่ไหมเช่นตัวอย่างนี้เหมือนกัน is this a book นี่คือหนังสือใช่หรือไม่ is that a book นั่นคือหนังสือใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นคำว่าคือในประโยคก็จะคือคำว่า is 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 เนี่ยแปลว่าคือนี่คือนั่นคือนะครับผมเดี๋ยวค่อยจำไปทีแรกเช่นเนี่ย what's this what is this it is a book มันคือหนังสือมันอยู่ใกล้ๆ what is that หรือ what's that อยู่ใกล้ๆ It is a ruler หรือ it's a ruler นั่นคือไม้บรรทัด แต่ถ้าอยากถามว่านั่นคือหนังสือใช่ไหม เราจะไม่ใช้ว่า what is แต่เราใช้คำว่า is this is this a book นี่คือหนังสือใช่หรือไม่ Yes it is ใช่แล้วถามนะครับ ตอบใช่ใช้ตอบ yes เหมือนกัน ถ้าอยู่ไกลๆ จาก is this ก็เป็น is that an eraser อ้าว eraser คืออะไร มันคือยางลบ eraser คือยางลบ มันคือยางลบใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมนี่ยางลบไหม ไม่ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าใช่เราตอบ yes ไม่ใช่เราตอบ no No it is not is หรือ no it isn't คำเนี้ย isn't เนี่ยย่อมาจากคำว่า is และคำว่า not เอามาผสมกัน ฝรั่งอ่านว่า isn't โอเคเนาะ งงไหมงงไหม กลับมาใหม่กลับมาใหม่ ในประโยคคำถามนะครับผม ถามว่านั่นคืออะไร ใช้คำว่า what is this หรือ what's this ถ้ามันอยู่ไกลๆ what is that หรือ what that ใช่ไหมคำตอบไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล ตอบเหมือนกันคือ it is a หรือ it's a แต่คำถามถ้าไม่ใช่ถามว่านั่นคืออะไรหรือนี่อะไร แต่ถามว่านี่คือจุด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 ใช่ไหม ถ้าอยู่ใกล้ๆใช้คำว่า is this เช่นตัวอย่างหนังสือใช่ไหม book นี่คือหนังสือใช่ไหม is this a book แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆ is that a book อย่างนี้แทนนะครับผม โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนี้เรามาอัดตรงนี้ ผู้ปกครองก็ลองดูซิว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผม แต่ไม่ต้องตรงที่แปลนี้ฝึกกับลูกหลานท่านเองนะ ไม่ต้องส่งครูมา อัดคลิปแค่พูดส่งมานะครับผมในหน้า3ทำเสร็จแล้วงานที่ 4 งานที่ 4 เห็นไหมว่าตรงนี้สรุปมาให้นะครับผม What is this What is that It is a หรือ is a เห็นไหมใช้เหมือนกัน มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกันนะครับผมแค่เขียนให้มันสั้นขึ้น อีกอย่างหนึ่งหนึ่งประโยคที่จะฝึกให้นะครับ คือคำว่า I do not know หรือ I don't know อ่านตามอีกทีหนึ่ง I do not know กับ I don't know สองคำนี้มีความหมายเหมือนกัน แปลว่า ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ I do not know หรือ I don't know นะที่นักเรียนท่านบางคนเนี่ยพูด I don't know I don't know เนี่ยแปลว่าฉันไม่รู้ใช่ไหมบางทีฉันไม่รู้จริงๆว่ามันแปลว่าอะไร What is this? I don't know ฉันไม่รู้นะครับผมอันนี้เพิ่มให้อีกหนึ่งอย่าง ข้างล่างนี้เหมือนกัน is this a is that a ใช่ไหมนี่คือนั่นคือใช่หรือไม่ใช่ไหม Yes, it is ใช่แล้ว No, it is not ไม่มันไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปงานชิ้นต่อไปในหน้าที่54และ55จะให้ท่านทำแบบฝึกหัดง่ายๆโดยการเอาคำศัพท์ที่เรียนมามาเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับผมข้างล่างนี้ไม่ต้องทำมันเป็นการฝึกพูดเนาะเพราะงั้นไม่ต้องทำ54นะครับผมทำตรงนี้นี่คืองานที่4นะครับผม ไปไหนแล้วโอ้ sorry หน้า54และหน้า55 55ทำยังไงให้นักเรียนสำรวจสิ่งของในชั้นเรียนแต่ตอนนี้ไม่มีก็ให้นักเรียนสิ่งของในบ้านแล้วทำรายการสิ่งเหล่านั้นเป็นภาษาอังกฤษพร้อมทั้งวาดภาพระบายสี โอเค ง่ายๆตรงเนี้ยเขาให้นักเรียนใส่รูปขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ใส่คำศัพท์ก่อน แล้ววาดรูปข้างหลัง นักเรียนคิดว่าในบ้านของตัวเองเนี่ยสิ่งที่จะใช้ในการเรียนของตัวเองมีอะไรบ้างเอาคำศัพท์เข้ามาใส่1 2 3 4 4 ข้อแล้ววาดรูปลงไปง่ายๆเนาะตรงนี้ นะครับผม แบบฝึกหัดนะทำหน้า54เติมคำลงไปในช่องว่างนะครับให้ผม55เติมคำศัพท์แล้ววาดรูปให้มันถูกต้อง และสุดท้ายอันนี้ เมื่อทำเสร็จนะครับผมอย่างที่5อย่างที่5อย่างที่5ให้นักเรียน ทำการฟังและอ่านตาม นะครับผมตรงนี้อัดคลิปส่งมาอ่านตามตรงนี้ส่งมา เนาะเรามาฟังกันดีกว่าว่าเขาอ่านว่าอะไร1 2 3 4ตอนนี้
Track 13. Let's read.
Can you read?
What's this?
What's this?
Is this a pen or an eraser?
Is this a ruler?
No, it isn't.
No, it isn't.
It's
a computer. What's that? What's that? Is that a window or a door? Is that a chair or a desk? Is that a pencil case? Yes, it is. Yes, it is.
ฟังอีกทีนะครับผมฟังอีกที จนกว่าคล่องแล้วนักเรียนอัดคลิปมาส่งครูพร้อมนะครับ1 2 3
Track 13. Let's read.
Can you read?
เริ่ม
What's this?
What's this?
Is this a pen or an eraser?
Is this a ruler?
No, it isn't.
No, it isn't. It's a computer.
It's a computer.
What's that? What's that? Is that a window or a door? Is that a chair or a desk? Is that a pencil case? Yes, it is. Yes, it is.
โอเค หมดนะครับผมสำหรับงานของคาบนี้นะครับผมก็จะมีเท่านี้เนาะทั้งหมด 5 อย่างขอทบทวนหน่อย งานที่ 1 งานแรกจดคำศัพท์ตรงนี้ลงในสมุดนะครับผมจดคำศัพท์นี้ในสมุด จากนั้นเปิดมาดูในหน้าที่ 46 ฟังคลิปที่ครูอ่านให้ฟังนะครับผมแล้วเอาคำพวกนี้คำแปลพวกนี้ใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง จากนั้นเหลืออีก 5 คำ คำไหนที่เราเรียนในตอนป.1 จำให้ได้นะครับ 5 คำที่มันอยู่ในรูปนี้ที่มันไม่มีในตาราง เอามาหาใส่นะครับผมนั่นคืองานที่ 1 ต่อมาเราเรียนกันแล้วคำว่า what's this กับ what that ใช่ไหมเราเรียนเครื่องมือเพื่อเราจะมาอัดคลิปในหน้าที่ 48 ด้านล่าง โดยให้ฝึกกับผู้ปกครองนะครับผมใครไม่ผู้ปกครองไม่ว่างฝึกคนเดียวถามเองตอบเอง what's this หรือ what is this what's that หรือ what is that ตอบ it is a จุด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 ไม่รู้ละครับว่ามันคืออะไร แต่นักเรียนไปหาฝึกมาตอบมาเองนะ ต่อไปหน้า 49 เหมือนกัน คลิปฟัง คราวนี้ฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดนะครับ ฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูด เขาพูดยังไง กลับไปฟังคลิป แล้วก็อัดคลิปส่งมา ต่อไปหน้า 51 52 อันนี้เป็นการสอนเนาะตรงนี้ไม่เกี่ยวต่อมา 54 ทำแบบฝึกหัด เติมคำที่หายไป 55 ใส่คำศัพท์และวาดรูป ส่วนหน้า 53 ตรงนี้ให้นักเรียนฝึกฟังแล้วก็อ่านตามนะครับผมฟังแล้วก็อ่านตาม โอเคสำหรับคาบนี้ก็มีงานเท่านี้เนาะครับผมให้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์เนาะค่อยๆทำไป หรืออาจจะ 2 อาทิตย์ดูก่อนนะว่าทำเสร็จกันหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็อาจจะเลื่อนให้เป็น 2 อาทิตย์นะครับผมก็ค่อยๆทำเนาะทำเหมือนเดิมนะครับผมจะย้ำทำช้าดีกว่าไม่ทำเนาะใครไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรสอนไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงนะครับผมสามารถมาไลน์มาหาได้หรือไม่มีอินเทอร์เน็ตจริงอะไรจริงก็มาหาได้ที่โรงเรียนทุกวันจันทร์นะครับผมถามทำยังไงสอนยังไงครูจะช่วยดูให้นะครับผมสำหรับคาบนี้พอเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คาบหน้าสวัสดีครับ